สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2024 มาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา 2,382 มีระดับแนวต้านและแนวรับสำคัญที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ 1 อยู่ที่ราคา 2,395 ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 2 ที่ราคา 2,416 และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ 3 ที่ราคา 2,433 ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ 1 ที่ราคา 2,365 ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 2 ที่อยู่ที่ราคา 2,350 ซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีก เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ 3 ที่ราคา 2,318 ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้